สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ขวัญ อุษามณีโดนคุกคามผ่านข้อความบอกเป็นเมียน้อยทำครอบครัวแตกแยก โดนก่อกวนทางข้อความจากหนุ่มนิรนาม จนต้องออกมาโพสต์ลงอินสตาแกรมเพื่อขอความเห็นใจเลยทีเดียวค่ะสำหรับนางเอกชื่อดังอย่างขวัญ อุษามณี ไวทยานนท์ที่ล่าสุดนี้เธอได้เปิดเผยถึงเหตุการณ์ที่ชายหนุ่มคนหนึ่งส่งข้อความมาหาเธอแบบมาราธอนแม้ว่าเธอจะบล็อกก็ยังสร้าง Facebook มาใหม่เพื่อก่อกวนเธอ โดยขวัญได้โพสต์ภาพ Facebook ของหนุ่มนิรนามพร้อมกับข้อความต่างๆที่ส่งมา โดยขวัญเขียนข้อความประกอบว่าขอโทษนะคะ รบกวนคนใกล้ตัวหรือคนรู้จักในครอบครัวดูแลหน่อยค่ะ ปีใหม่แล้วทำตัวเป็นคนที่น่ารักอย่าก่อกวนแบบนี้เลยนะคะทำงานนะคะเหนื่อยแล้วก็พักค่ะ รบกวนคนใกล้ตัวช่วยดูแลด้วยนะคะ บล็อกแล้วก็ตั้งเฟซขึ้นมาใหม่อีก อย่าทำลายเวลาพักผ่อนอันน้อยนิดของขวัญเลยค่ะ Good night เราไม่รู้จักกันนะคะ ยังไม่แต่งงานค่ะสำหรับข้อความที่ชายหนุ่มนิรนามส่งมาหานั้น เป็นข้อความที่กล่าวหาฝ่ายหญิง ในทำนองว่าเป็นเมียน้อย และจินตนาการว่าตัวเองเป็นสามีของขวัญซึ่งส่วนใหญ่ข้อความที่ส่งมาจับใจความสำคัญไม่ได้ โดยเป็นการพูดคุยอยู่ฝ่ายเดียว ทั้งนี้คอมเมนต์ต่างๆที่เข้ามา ส่วนใหญ่ต่างบอกให้ขวัญไปแจ้งความเพื่อความปลอดภัย บางก็บอกว่าอย่าไปถือสา เพราะดูจากข้อความแล้วเหมือนคนสติไม่ดี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากsanook.com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ